สวัสดีครับพี่น้องเนาะครับ เช้าๆนี้ก็ธนสินพามาเที่ยวเนาะครับเขาเขาพระวิหารว่างั้นเนาะครับเนาะเขาพระวิหารเป็นอ่า เขาพระวิหารเป็นของเพิ่นนั่นล่ะครับบ่แม่นของเฮาเนาะครับเนาะ แต่ธนสินก็พามาเที่ยวเห็นบ่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมทางด้านหลังของธนสินเห็นบ่ครับ ตรงนี้จะเป็นเนินสูงเลยครับเนาะข้างล่างก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านคือเก่าเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ นี่เห็นบ่ครับ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ว่ามัน มันก็มีลมมีหยังร่มรื่นดีเด้พี่น้อง อันนี้พามาเที่ยว เขาพระวิหาร นี่เห็นบ่ครับ ข้างๆก็ จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ถ้าตอนเช้าๆมาจะมีทะเลหมอกเนาะครับเนาะหมอกจะปกปกคลุมด้านบนเนาะครับเนาะ อืม ให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวธนะ บ่าว อ่าบ่าวธนสิน channel จะให้ ให้เบิ่งด้านล่างเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งด้านล่างว่านี่เป็นแนวใด พี่น้องเบิ่งเอา น่าเที่ยวมากเลยครับเห็นบ่ น่าเที่ยวครับ บริเวณกว้างเนาะครับพี่น้องเนาะครับเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ ข้างล่างน่ะจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ สวยงามอีหลีเนาะครับเนาะ อ่าธนสินก็ บ่าวธนสินก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันเนาะครับหน้าผาก็อันตรายอยู่เด้อครับพี่น้องเบิ่ง โอ้สวยงามอีหลี เอาไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นหินเป็นที่ น่าเที่ยวน่าชมอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่แหละครับ บริเวณสูงสุดก็ยังมีอีกเนาะครับจะขึ้นไปให้สูงสุดเลยครับจากด้านบนลงลงมาด้านล่างเนาะ อ่าเฮา ให้เบิ่งพอ อ่าสังเขปเนาะครับเนาะ มีโอกาสมื้อนี้มีโอกาสเนาะ อันนี้ก็คือเสม็ดนะครับ เสม็ดตอนนี้แก่ยังบ่มียอดเนาะครับเนาะ เสม็ดเป็นพืชที่รับประทานเป็นผักได้ว่างั้นเนาะ เป็นผักได้พี่น้องเอ้ย เป็นเขาหย่อมๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งซุหม้องเลย บ่ได้เอากล้องเซลฟีมาอยู่ในรถเนาะเพราะว่า เอากะทันหันเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งด้าน ล่างเนาะครับอันนี้อยู่บนยอดเขาอาจจะสูงสุดก็ว่าได้เนาะครับในบริเวณบ้าน อ่า ขึ้นอยู่บ้านภูมิสะล่อนเนาะครับเนาะเป็นบ้านของบ่าวธนสิน channel เองเนาะครับเนาะ อืมเป็นบ้านเกิดเกิดอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เกิดได้ใหญ่มากะ เห็นมาแต่น้อยเล่นมาแต่น้อยแหละครับเขานี่ ตั้งแต่สมอ่าสมัยไอ้เขาพระวิหาร น่าจะขึ้นได้เนาะเมื่อก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ ขึ้นบ่ได้เนาะ ตกเป็นของ ประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วเนาะครับเนาะ เอาครับเอาแค่นี้เนาะครับเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดติดตามไปเลยครับเด้อบ่าวธนสิน channel เนาะครับเนาะสวัสดีครับ